ประเด็นร้อนเรื่องการขายในโซเชียลมีเดียของเฟอร์บี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ นางเอกนางแบบนะครับขอไปนางแบบสาวแนทนาตาลี วิชัยดิษฐนะครับซึ่งเป็นหลานสาวญาติห่างๆของอดีตรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับน้องแนทนาตาลี วิชัยดิษฐนะครับก็เข้าไป ให้ปากคำที่กองปราบปรามก็ดีที่ เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับกองปราบปรามได้ ควบคุมตัว น้องน้องนางสาวเอนะครับ อายุสิบหกปีนะครับเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายเฟอร์บี้ในโซเชียลมีเดียใน Facebook ที่มีมูลค่าประมาณถึงตอนนี้ก็รวมๆประมาณเจ็ดล้านแล้วนะครับผู้เสียหายก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ รายนะครับเข้ามาแจ้งที่กองปราบซึ่งประเด็นเนี่ยนางสาวเอก็ซัดทอดว่า ได้เป็นหน้าที่ขายในโซเชียลแล้วก็ให้นางสาว ชนนิการแล้วก็ชนนิการก็ซัดทอดมาแนทซึ่งมาเกี่ยวพันกับเนี่ย แนทสาวิตรีเนี่ยไอ้ขออภัยนาตาลีเนี่ย ซึ่งประเด็นก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่น้องแนท คนนี้หรือคนไหนนะครับเพราะว่ายังยังยังต้องรอการสอบสวนอยู่พอสมควรแต่ประเด็นนี้มีคนเสียหายเยอะเพราะว่า คนที่ อยากได้ไปเล่นเนี่ย ตัวหนึ่งก็ ไม่รู้ตกตัวละ สามพันขึ้นนะฮะสามพัน
เกือบสามพัน
กว่า สี่พัน บางตัวซึ่งซึ่งหายากพอสมควรนะครับ ข่าวว่าในอเมริกาก็ยังยังหายัง จากญี่ปุ่นหรือเปล่าช่วงนี้ที่ที่หากันนะครับก็คุยประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนที่ตกลงมัน ยังไงแน่นะครับ กับคุณไพศาล สังวลีบกข่าวของเรานะครับ
คือความจริงเรื่องนี้เนี่ยถ้าดูจาก กระแสข่าวดูจากความเคลื่อนไหวของข่าวเนี่ยนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าจะมีความซับซ้อนพอสมควร
ครับ
แล้วก็มีการซัดทอดกันเป็นลูกโซ่
ครับ
นะครับว่า คนนั้นเนี่ยได้บัญชีของ ผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็
แต่ไม่เคยคุยกันเลยคุยกันผ่านออนไลน์อย่างเดียว
ติดต่อ ที่สำคัญคือไม่ไม่เคยคุยกันเลย
ครับ
นะครับพอ พูดกันไปพูดกันมาเนี่ยเหมือนกับว่า ต่างคนต่างซัดทอดต่อๆกันไปนะครับโดยเฉพาะคุณแนทเนี่ย
ครับ ครับ แนทเนี่ย
ซึ่งไม่รู้ว่าตัวตนเนี่ยจะมียุมีจริงหรือเปล่า
ครับ
และเป็นเป็นใคร
ครับ
ซึ่งทางตำรวจเองก็ สนใจประเด็นนี้เพราะว่า
ครับ
ที่น่าที่น่าสนใจก็เพราะว่า คนชื่อแนทเนี่ยนะครับที่ถูกซัดทอดถึงในท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจ
อืม
ของกระบวนการสืบสวนสอบสวนก็เป็นได้ว่า
ครับ
จริงๆแล้วมัน มันใช่หรือเปล่าว่า
อืม
เรื่องเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นมันเกิดขึ้นมาจาก น้องคนชื่อแนทนี้
ครับ
หรือว่ามีกระบวนการที่ หลอกลวงในการค้าขายทางอินเทอร์เน็ต
อืม ครับ ครับ
นะครับ เนื่องจากไอ้ตุ๊กตาเฟอร์บี้เนี่ย
อืม
ราคามันแพงนะครับแล้วก็กำลังเป็นที่สนใจของ
ครับ
ในแวดวงคนที่มีสตางค์นะครับ ลูกคนมีสตางค์หรือว่าคนที่
ครับ
ชอบเล่นตุ๊กตาอะไรต่างๆที่ทันสมัย อยู่ในเทรนด์ที่ต้องการ
ครับ
ของต่างประเทศเองก็ ฮือฮากันเรื่องพวกนี้มาก
ครับ
ยันก็อาจจะอาศัยประเด็นนี้มี สร้างกระบวนการกันขึ้นมาก็ได้ในการที่จะ หลอกขายของทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ซึ่งเรื่องนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์เป็นอย่างดีเหมือนกันสำหรับการ ค้าขายหรือการสั่งซื้อของทาง ออนไลน์หรือทางอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเรา
ครับ
เราไม่ทราบว่าเราจะตรวจสอบ ได้ยังไงนะครับ
อืม
หรือว่าคุณ Nity มี มุมมองที่จะ แนะนำเรื่องอินเทอร์เน็ตไหม
คือคือมันมันมันก็มีข้อสังเกตอยู่พอสมควรนะครับในการติดตาม คดีเนี่ย เพราะว่าเงินโอนกันไปกันมามันมันหลัก หลักเฉียดล้านขึ้นหมดเลยฮะแต่ว่าอ้างว่าไม่รู้จักกันโดยส่วนตัวไม่เคยคุยกัน
เยอะนะ อืม
บางทีเหมือนบอกว่า เอ่อนางสาวเอซัดทอดว่า เอ่อน้องคุณแนทอะไรเนี่ยที่อ้างชื่อว่าส่ง Messenger มารับเงินหรือไปกับ Messenger มารับเงินเป็นล้าน ไปแต่ว่าก็ให้เงินไปเป็นล้าน
อืม อ่า
โดยที่ยังโดยที่ยังไม่รู้ว่า เอ่อใช่ไหมหรืออะไรยังไงนะฮะเวลาเราทำธุรกรรมเนี่ยบางที ก็ต้องคุยกันบ้างนะฮะบางทีบางทีต้องต้องเป็นกิจจลักษณะแล้วก็คนรับเป็นทอดทอดก็ไม่แน่ใจว่า
ครับ
เอ่อ ตัวตุ๊กตาเนี่ยมันไปไปถึงเจ้าของผู้รับจริงหรือไม่คนขายก็ขายไปคนรับเงินก็รับไปคนจัดส่งก็จัดส่งไปเหมือนสามส่วนเหมือนพยายามจะพูดอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
แต่ดูดูยังมีข้อพิรุธแต่ว่าผมว่า คือไม่ยากในการตรวจสอบเพราะดูเส้นทางการโอนเงินก็ คงจะชัดว่าเงินเข้าบัญชีนี้ไปบัญชีนี้แล้วใครเอาออกไปนะครับซึ่งธนาคารก็คงจะตรวจสอบตรงนี้นะครับว่าว่าความชัดเจนมันอยู่ตรงไหนนะครับ
เท่าที่ดูนี่ยังไม่มีใครที่จะออกมาเปิดเผยตัวตนว่า
อืม
ซื้อขายกับกระบวนการเนี้ย
อืม
แล้วได้ตุ๊กตาไปจริงๆ โอนเงินเข้าไปในบัญชีนี้จริง
อืม
ได้ตุ๊กตาจริง
อืม
ได้กี่ตัวซื้อไปกี่ตัวมีกี่คนเนี่ยยังไม่ไม่มีใช่ไหม
ครับครับยังมีแต่ผู้เสียหายที่ร้องเรียนว่าประมาณห้าสิบรายร้องเรียนว่าซื้อไปแล้วไม่ได้ของตามที่ที่ตกลงกันนะครับ
ยังมีแต่ผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบยากว่า
ตรวจสอบยากครับ
ตกลงกระบวนการนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่ เคยค้าขายอย่างบริสุทธิ์
อืม
มีผู้ได้มีผู้อะไรต่างๆมีธุรกรรมที่ ที่เป็นธรรมที่เป็นไปต้องถูกต้องตาม ตาม หลักการค้าขายทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะยังไม่มีใช่ไหม
ครับ
พอยังไม่มีปุ๊บก็เลยมีแต่เรื่องของความเสียหาย
ครับ
มันก็เลยเข้าข่ายว่าเฮ้ยขบวนการนี้อย่างนี้เนี่ย มันแทรกซึมอยู่ในกระบวนการค้าขายผ่านออนไลน์หรือเปล่า
ครับครับในในเนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับล่าสุดนี้นะฮะที่วางแผง
นะครับ ก็มีเรื่องที่
วันวันวันที่อ่าแปดที่ผ่านมานะครับแปดกุมภาพันธ์นะครับในคอลัมน์ของอ่าคุณ
ครับ
วรรณศิริศิริวัลหรือคอลัมน์ผู้หญิงหน้าจอนะครับ
ยิงหน้าจอครับ
ก็ก็เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับ
ตุ๊กตา
จากตุ๊กตาบลายถึงเฟอร์บี้นะครับรักแท้หรือแค่แหกครับช่วงช่วงท้ายก็
เฟอร์บี้
มีรายละเอียดมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับ
ทำให้เห็นว่าทำไมคนถึงได้สนใจตุ๊กตาเฟอร์บี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ความน่าสนใจของมันเนี่ย มันน่ารักยังไงมัน อ้อล้อฉอเลาะยังไงเนี่ย
ครับอืมอืม
มีรวบรวมไว้หมดเลย
อืมเห็นว่าอาจจะดีเพราะว่าสมัยหนึ่งเราคงคิดถึงไอตัวอะไรนะธรรมกจิอะไรที่เลี้ยงที่
ครับ ครับ อืม
ที่เป็นกระแสยุคหนึ่งแต่นี่จาก ตุ๊กตาบลายที่ดารานิยมเอามาเล่นแล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเนี่ยดาราก็เป็นตัวนำแฟชั่นอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เอาวัยรุ่น
ครับ
สาวๆหนุ่มใหม่ที่เข้ามาเล่นก็ต้องติดตามคดีนี้ว่า จุดจบ
แม้แต่คดีนี้ก็ยังอ้างชื่อดาราอ้างอะไรที่ที่
ใช่ฮะที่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 ออกมาแถลงข่าว
ครับ
ครับก็ต้องติดตามเพราะว่า สันเอ่อ ตรวจสอบแล้วจะคลี่คลายไปในทางใดว่าจะมีแนท จริงหรือไม่แนทตัวนั้นเป็นแนทดาราหรือ
จริงหรือไม่
เอ่อ
จริงหรือใคร
ทั่วไปคนทั่วไปครับต้องติดตามครับ
ครับ